สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดความสำคัญของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าเราควรเลือกใช้แบบไหนให้เหมาะสมกับรถเรานะครับ รถเก่ารถใหม่เลือกใช้ให้ถูกนะครับ เพราะมีความสำคัญมากๆนะครับ ในการเลือกใช้น้ำมันเครื่อง วันนี้ผมก็จะพามาดูครับว่าเทคนิคในการเลือกใช้น้ำมันเครื่อง เราควรเลือกเบอร์ไหน เบอร์อะไร แล้วตัวเลขมันบ่งบอกได้ถึงอะไร อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าน้ำมันเครื่องนี่ครับแบ่งออกเป็นกี่ประเภท น้ำมันเครื่องนะครับ หลักๆเลยแบ่งออกเป็นอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องแบบธรรมดา กึ่งสังเคราะห์ สังเคราะห์แท้ แล้วมาดูครับว่าน้ำมันเครื่องธรรมดาเนี่ยมันผลิตมาจากอะไร น้ำมันเครื่องธรรมดาผลิตมาจากน้ำมันหล่อลื่นปิโตรเลียมนะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดา ส่วนน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ผลิตมาจากน้ำมันหล่อลื่นแบบธรรมดา แล้วน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ผลิตมาจากน้ำมันสังเคราะห์ปิโตรเลียมนะครับ พวกนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการใช้งานของรถยนต์เรา เราควรจะเลือกให้ถูกครับ บางคนอาจจะงบน้อย เราก็อาจจะต้องเลือกแบบกึ่งสังเคราะห์ ถ้าใครมีงบและปริมาณเยอะๆหน่อย ก็ควรจะเลือกแบบสังเคราะห์แท้ไปเลยครับ ส่วนแบบธรรมดาผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แล้วมาดูนะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดา กึ่งสังเคราะห์ สังเคราะห์แท้ ระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวธรรมดานะครับ ระยะการใช้งานมันอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับ ระยะเวลาการใช้งานมันอยู่ที่ 5,000 ถึง 7,000 กิโลนะครับ ระยะเวลา แล้วมาดูตัวสังเคราะห์แท้นะครับ ตัวสังเคราะห์แท้จะอยู่ที่ 7,000 ถึง 10,000 นะครับ ระยะเวลาในการใช้งาน ก็พยายามอย่าให้เกินนี้นะครับ ผมมีทริควิธีอีกนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ใครจะทำตามผมก็ได้ ผมจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ราคาก็จะสูงหน่อย แต่รถผมนี่ครับ ปีหนึ่งเนี่ย ผมจะขับอยู่ประมาณ 8,000 โลนะครับ ผมจะเปลี่ยนทุกเดือนมกรา ซึ่งผมได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เดือนมกรา เลขไมล์ผมที่ใช้อยู่ก็คือ 8,000 โล ถ้าเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบสังเคราะห์แท้ทุก 6 เดือน ผมว่ามันไม่โอเคครับ อันนี้เป็นทริคสำหรับผมนะครับ ใครมีทุนก็อาจจะเปลี่ยนสังเคราะห์แท้ทุก 6 เดือนก็ได้ แต่สำหรับผม ผมจะใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ เปลี่ยนไม่เกิน 1 ปี หรือใช้งานไม่เกิน 10,000 กิโล ตัวเลขไม่ว่าจะอาจจะถึงปีก่อน เราก็ต้องเปลี่ยนก่อน หรือตัวเลขอาจจะถึง 10,000 กิโลก่อน เราก็ต้องเปลี่ยน 10,000 กิโลก่อน อันนี้คือทริควิธีของผมนะครับ หรือใครใช้ตัวกึ่งสังเคราะห์ หรือสังเคราะห์แท้ แล้วรถยังอยู่ในประกันอยู่ ศูนย์ก็จะบอกให้เราเข้าเปลี่ยนทุก 6 เดือน บางคนเลขไมล์แค่อาจจะ 3,000 โลเปลี่ยน 3,000 โลเปลี่ยน ยิ่งไปใช้ตัวสังเคราะห์แท้ ผมมองว่ามันไม่คุ้มค่านะครับสำหรับใครที่อยู่ในประกันอยู่ ส่วนตัวกึ่งสังเคราะห์อาจจะเปลี่ยนทุก 6 เดือนก็ได้ครับ เพราะราคามันถูกกว่าสังเคราะห์แท้นะครับ เพราะถ้าเราเอาน้ำมันมาเปลี่ยนเอง ศูนย์จะตีประกันว่าขาดนะครับ เพราะเราได้ทำการเองศูนย์จะไม่รับนะครับ ถ้ารถยังอยู่ในประกันก็คือ 100,000 กิโลถึง 3 ปี รถอยู่ในประกันศูนย์อยู่นะครับ ถ้าเรามาให้ร้านบริการข้างนอกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ ศูนย์จะไม่รับประกันเครื่องนะครับ เพราะเราได้ไปทำข้างนอกมา อันนี้คือมีเคสหลายเคสแล้วนะครับ ที่มีปัญหาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เคสนี้ครับ ถ้าจะเข้าศูนย์ก็ควรเลือกเกรดน้ำมันให้มันเหมาะกับเราครับว่า ถ้าเราใช้เลขไมล์อยู่ประมาณสัก 3,000 กิโลต่อ 6 เดือนก็อาจจะขยับมาใช้แค่กึ่งสังเคราะห์ก็ได้ครับ หรือใครใช้รถ 6 เดือน 10,000 โลก็ใช้อันดีๆไปเลยครับ แต่ถ้าเราใช้เลขไมล์แค่ 6 เดือนอาจจะได้แค่ 2,000 ถึง 3,000 โล อาจขยับไปใช้กึ่งสังเคราะห์ พอมันหมด 3 ปีหรือ 100,000 กิโลแล้ว อันนี้เป็นทริคของผมนะครับ อาจจะทำตามผมก็ได้ ก็คือให้เราขยับน้ำมันเครื่องนะครับ ไปเป็นสังเคราะห์แท้ ระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนก็คือ 7,000 ถึง 10,000 โล โดยของผมนะครับ ผมขับรถปีหนึ่งนี่ครับประมาณ 8,000 โล เพราะช่วงโควิดเราก็แทบไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ ขับรถปีหนึ่งประมาณ 8,000 โล อย่างผมครบรอบปีพอดีครับ เลขไมล์ผมได้แค่ 8,000 โล ผมก็เปลี่ยนเลยครับ เพราะระยะเวลามันถึง 1 ปีแล้ว หรือถ้าเลขไมล์มันถึงก่อน 10,000 โลก่อน 1 ปี ผมก็เปลี่ยนไปครับ เรามาดูตัวเลขนะครับ ที่บอกว่า 5W 30 ตัว 5W มันคืออะไรครับ ตัว 5W ตัวแรกมันคือค่าการทนความเย็นของน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับว่า 5W ตัวนี้ครับคือตัวเลขที่ไม่ให้มันเป็นไขครับ เราก็ต้องไปดูตามตารางอีกทีครับว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ครับที่มันจะเป็นไข 5W ตัวแรกนะครับ มันจะคงความข้นใสไว้ที่อุณหภูมิลบ 30 องศานะครับ คือความข้นใสอยู่ แต่ถ้าเกินนี้ครับก็จะมีปัญหาว่าเป็นไขนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเป็น 10W มันก็จะคงความข้นใสไว้ที่ลบ 20 องศา โดยไม่เป็นไขนะครับ แต่ถ้าเป็น 15W มันจะคงความข้นใสไว้ที่ลบ 10 องศานะครับ โดยไม่เป็นไขนะครับ ส่วน 20W มันจะคงความข้นใสไว้ที่ 0 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหลังบ้างครับ ตัวที่มันบอกขีด 30 นี่ครับ มันคืออะไร มันจะบ่งบอกถึงความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับทำไมรถใหม่ถึงระบุว่าให้ใช้ความหนืดความข้นของตัวหลังอยู่ที่ประมาณ 30 เพราะรถใหม่เครื่องเรามันยังฟิตอยู่ ดังนั้นการหล่อลื่นอะไรซึ่งสำคัญนะครับ มันไม่หนืดมากการหล่อลื่นอะไรก็จะขับได้ดี รถใหม่ทำไมถึงกำหนดให้ว่าให้ใช้อยู่ที่ 5W30 ครับ ก็คือ 30 ตัวหลังนี่ครับ มันคือค่าความหนืดนะครับ แล้วทำไมรถยิ่งเก่ายิ่งเก่าเขาถึงให้ขยับไปเป็นขีด 40 นี่ครับ มันมีความหมายนะครับ เพราะรถนี่ครับเราออกมาครับ เรายังเครื่องมันยังฟิตยังอะไรอยู่ใช่ไหมครับ น้ำมันมันก็ยังลื่น เพราะต้องการความหล่อลื่นนะครับ ซึ่งรถเก่าๆไปแล้วเครื่องเรามันเกิดหลวมเกิดอะไร มันยังไม่ฟิตครับ เขาเลยขยับน้ำมันเครื่อง อาจจะเป็น 10W40 เพื่อให้น้ำมันเครื่องตัวหลังนี่ครับ มันหนืดมากขึ้น เพื่อให้เครื่องเรามันฟิตอยู่ครับ ก็เลยขยับไปเป็น 10W40 หรือ 15W40 ก็อยู่ตามที่เราต้องการใช้นะครับ ตัวเลข 5W ขีด 30 10W ขีด 30 ตัวเลขหน้ายิ่งมันยิ่งบ่งบอกถึงคุณภาพน้ำมันด้วยนะครับ ยิ่ง 5W30 คุณภาพก็แพงไปอีก ยิ่ง 0W ขีด 30 ยิ่งแพงไปอีกนะครับ มันไม่ได้บ่งบอกถึงว่าความเป็นไขเท่านั้นนะครับ ตัวเลขหน้า อันนี้ผมก็แนะนำครับว่ารถใหม่ๆ ผมแนะนำให้ใช้ 5W ขีด 30 พอครับ อันนี้คือมาตรฐานแล้วนะครับ ถ้ารถเราเก่าๆใช้ไปนานๆ ผมก็ให้ขยับไปสัก 10W ขีด 40 นะครับ เพราะรถเก่าๆเราใช้ไปนานๆแล้วครับ เครื่องเรามันก็เกิดการหลวมการอะไรครับ เครื่องมันไม่ฟิตครับ พูดง่ายๆครับ ก็เลยต้องขยับน้ำมันเครื่อง ให้มันหนืดขึ้นครับ ให้น้ำมันเครื่องมันหนืดขึ้น เพื่อให้เครื่องยนต์มันฟิตครับ นี่ครับก็เป็นเทคนิควิธีของผมนะครับ ในการเลือกใช้น้ำมันเครื่อง ยังไงให้เหมาะกับรถคุณ ก็ต้องลองไปปรับใช้ดูครับสำหรับใครหลาย ๆ คนครับที่ยังลังเลอยู่ว่าจะใช้น้ำมันเครื่องแบบไหน คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้ดีที่สุดนะครับสำหรับผมโดม Automation ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ